อันที่ห้า
อ่าเด็กๆค่ะคุณครูพลอยมีเพลงมาร้องให้เด็กๆฟังด้วยนะแล้วเด็กๆลองตั้งใจฟังเนื้อหาในเพลงแล้วลองทายดูนะคะว่าในเพลงเขาหมายถึงอะไร ลองทายดูสิว่าตัวฉันน่าจะเป็นอะไรกินอาหารทางรากฉันไม่มีปากพูดก็ไม่ได้ หายใจได้ทางใบ ลมพัดไกวเอ็นไปเอ็นมาอีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆลองทายดูสิว่าตัวฉันน่าจะเป็นอะไรกินอาหารทางรากฉันไม่มีปากพูดก็ไม่ได้ หายใจได้ทางใบ ลมพัดไกวเอ็นไปเอ็นมาเอ๊ะเด็กๆลองทายดูสิคะว่าเขาหมายถึงอะไรนะกินอาหารทางรากไม่มีปากพูดไม่ได้ หมายถึงอะไรคะ เอ๊ะลองทายดูซิว่าฉันเป็นอะไรนะ
ต้นไม้ค่ะ
โอ้โห เยี่ยมมากเลยค่ะฉันก็คือต้นไม้นั่นเองแล้ววันนี้นะต้นไม้ก็ไม่ได้มาแค่เพลงอย่างเดียวนะจ๊ะเด็กๆฉันมีนิทานมาให้เด็กๆด้วยเดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันเลยแต่เด็กๆเตรียมความพร้อมก่อนนะ เด็กๆจ๋าชวนกันมาฟังนิทานนิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ พร้อมแล้วนั่งตัวตรงขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจ แล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย เดี๋ยวคุณครูพลอยจะแชร์พี่นิทานให้เด็กๆได้ฟังแล้วนะ เด็กๆตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจดูนะคะ
นิทานเรื่องต้นไม้ที่รัก เรื่องโดย วนิดา ธนพฤทธิบดี ภาพโดย พรเนตร อร่ามมงคลวิชัย ฉันคือต้นไม้ สูงใหญ่ใบหนา ทุกต้นมีค่า มารู้จักกัน พูดถึงต้นไม้มากมายหลายพัน คุณค่าอนันต์ปลูกกันทุกที่ อย่างเช่นมะพร้าว เนื้อขาวน้ำมี หนูรู้จักดี ใบรีเรียวยาว มะม่วงมะขาม ไม้งามเนื้อขาว รดน้ำเร็วเข้า ติดดอกออกผล พันไม้นานาคุณค่ามากล้น ปลูกขายไม่จน สร้างบ้านสร้างเมือง ตั้งแต่โบราณนานแล้วลือเลื่อง ไม้มากเต็มเมือง เลือกใช้ตามใจ แต่พอต่อมาเวลาเปลี่ยนไป ผู้คนโค่นใช้ ต้นไม้หมดลง เป็นเพราะมนุษย์ขุดตัดถางพง ต้นไม้ลดลง ไม่ปลูกทดแทน ฉันเป็นต้นไม้ ไม่คิดโกรธแค้น ถ้าปลูกทดแทน ฉันแสนดีใจ เป็นแหล่งต้นน้ำ ชุ่มฉ่ำเย็นใส ผู้คนทั้งหลายได้ใช้ยังชีพ หนูเห็นประโยชน์โปรดช่วยรักษา ต้นไม้มีค่า อย่าคิดทำลาย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆได้ฟังนิทานของคุณครูพลอย เอ๊ะเด็กๆเห็นต้นไม้อะไรบ้างนะในนิทานมีต้นอะไรบ้างคะที่เด็กๆรู้จัก เปิดไมค์ตอบคุณครูได้เลยนะในนิทานมีต้นอะไรบ้างคะ
มีต้นไม้ค่ะ
มีต้นไม้ต้นอะไรบ้างนะต้นสูงๆมีลูกด้วยต้นอะไรนะ
เป็นใหญ่ๆ
ต้นใหญ่ๆอ่ะมีต้นมะพร้าวด้วยใช่ไหมคะที่เราเห็น
ใช่ค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ เอ๊ะแล้วเด็กๆคิดว่าต้นไม้มีประโยชน์ไหมคะ
ปิดไมค์ก่อนลูก
มีประโยชน์ค่ะ
ปิดไมค์ก่อนเริ่ม
มีประโยชน์เยี่ยมเลยค่ะ ต้นไม้มีประโยชน์ด้วยนะ แต่วันนี้คุณครูพลอยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้วิธีการดูแลต้นไม้ให้เจริญเติบโตแล้วก็อยู่กับเราไปนานแสนนานเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ว่าเราจะมีวิธีการดูแลต้นไม้ยังไงบ้าง เดี๋ยวคุณครูพลอยขออนุญาตแชร์หน้าจอให้เด็กๆก่อนนะ รอสักครู่นะคะ
เพื่อนเพื่อนเลย
รอสักครู่นะคะเด็กๆ
ในเวปี ไป สิ
โอเคค่ะ
เขาทำให้
ฉันเป็นต้นไม้ใหญ่ กิ่งก้านใบดูสวยงามตา บ้านของฉันคือป่า สัตว์นานาอาศัยพักพิง หน้าที่ของฉัน นั้นคือ มีดอกผลที่เป็นอาหารให้เราทุกคนได้แบ่งปันกัน ช่วยฟอกอากาศให้โลกเรา ฉันคือต้นไม้ เป็นเพื่อนที่ดีของเธอ โอเคค่ะเด็กๆ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการดูแลต้นไม้กัน เอ๊ะ เมื่อเด็กๆได้ปลูกต้นไม้แล้วนะ เด็กๆจะต้องมีวิธีการทำยังไงนะให้ต้นไม้เจริญเติบโตขึ้น วันนี้คุณครูพลอยมีวิธีการมาแนะนำเด็กๆค่ะ ขั้นตอนแรกเลย ภาพแรกเลย เอ๊ะ เด็กผู้หญิงคนนี้ในรูปภาพกำลังทำอะไรอยู่คะเด็ก
รดน้ำ
ๆ รดน้ำ เยี่ยมมากเลยค่ะ วิธีการ ใช่แล้ว วิธีการดูแลต้นไม้ของเรานั่นก็คือเราต้องรดน้ำให้ความชุ่มชื้นแก่ต้นไม้นั่นเอง ต้นไม้ก็จะไม่แห้งเหี่ยว แล้วก็เจริญเติบโตอย่างดีเลย เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ ไหนใครเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่รดน้ำต้นไม้บ้าง ยกมือขึ้น
น้ำมนต์ค่ะ
โอ้โ
ยกมือเลยลูก
หนู
ห เก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมมากเลย คุณครูพลอยปรบมือให้เลย เด็กๆเก่งทุกคนเลยค่ะ
เอออนครับ
เยี่ยมเลยครับ
หนูค่ะ
เอ๊ะ แล้วภาพต่อไป
น้ำมนต์
ผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรคะ เด็กๆลองเดาดูซิเขามีอุปกรณ์ด้วยนะ
คุยดิน อะไร
พรวนดิน
เด็กๆบอกว่าขุด
กวนดิน
ครับลวนดี
อ่ามีดินใช่ไหมคะ
วันดินค่ะ
มีดิน
วันดิน
อ่า เก่งมากๆเลย นั่นก็คือกำลังพรวนดินให้กับต้นไม้นั่นเอง เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมมากๆเลย เอ๊ะ แล้วภาพต่อไป เด็กผู้หญิงผมสั้นกำลังทำอะไรให้กับต้นไม้นะ
ต้นไม้ค่ะ
ทำอะไรลูก ถอนหญ้า
มือของมือของเขาทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ค่ะ
อ่า
เอาไว้ค่ะคุณคุณบอ
มือของเขากำลังถอนหญ้า
ย
ในกระถางต้นไม้ใช่ไหมคะ เยี่ยมมากๆเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งต้นหญ้านะคะที่เราที่ขึ้นมาร่วมกับต้นไม้
เป็นวัชพืช
วันเดวัชพืชค่ะ
ของเราเราจะเรียกว่า ใช่แล้ว
แย่ง
เราจะเรียกว่าวัชพืชนั่นเอง
เขา เขาเรียกอาหารพวกเราค่ะคุณครูบอย
เขาแย่งต้นไม้
ซึ่งเรานะคะต้องถอนวัชพืชออกนะ
ขึ้นมาอย่างลูก
บอกจริง
เพราะว่าเขาจะมา
อ่ะถูก
แย่งอาหารของต้นไม้ของเรา อ่า แล้วเด็กๆเคยถอนต้นหญ้าช่วยต้นไม้ของตัวเองไหมเอ่ย เคยไหมคะ
คุณย่าใช่ไหม
ครับ
ย่าได้
เคยถอนต้นหญ้าไหม
ย่า ต้นไม้เหมือนกันใช่ไหม
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปกันเลย ภาพสุดท้ายคืออะไรนะ มีถุงด้วยค่ะ อยู่ข้างๆเด็กผู้หญิง
ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยครับ
โอ้โห
ใส่ปุ๋ย
เยี่ยมมากเลย ใส่ปุ๋ยนั่นเอง ใส่ปุ๋ยให้กับต้นไม้ เอ๊ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมว่าทำไมเราต้องใส่ปุ๋ยให้กับต้นไม้
ไม้ มาก เลย นะ ต้นไม้จะเติบโตแข็งแรง
จะได้
อ่า เยี่ยมเลย จะช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตแข็งแรงใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้ว เพราะเมื่อเวลาต้นไม้นะคะ เขาทานอาหารที่อยู่ในดิน ใช้ราก ทานอาหารที่อยู่ในดินนะคะ จนหมดไป เด็กๆก็เลยต้องเติมปุ๋ยลงไปในดิน เพื่อให้ต้นไม้เนี่ยได้มีอาหาร
ปุ๋ยอะไรเนี่ย
ช่วยในการเจริญเติบโตนั่นเอง
ว่า
ต้นไม้ก็เหมือนกับเด็กๆนะคะ เหมือนกับมนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะ เด็กๆที่ต้องการอาหารเพื่อช่วยในการเจริญเติบโต เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ อ่า แล้วเด็กๆทราบเด็กๆรู้ไหมคะว่าภาวะโลกร้อนคืออะไร เด็กๆเคยได้ยินคำนี้ไหม ภาวะโลกร้อน โอเคค่ะ ถ้าไม่เคยไม่เป็นไรนะ คุณครูพลอยจะบอกให้เด็กๆฟัง ภาวะโลกร้อนนะคะ ก็คือการที่โลกเนี่ยมีอุณหภูมิร้อนมากๆ สูงมากๆเลยนะ แต่ว่าไม่สามารถระบายความร้อนออกไปได้นั่นเอง เราก็จะเรียกว่าภาวะโลกร้อนค่ะ แต่เอ๊ะ แล้วโลกร้อนเนี่ยเกิดจากอะไรนะ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะ ว่าทำไมโลกถึงร้อนเป็นเพราะอะไรเนี่ย
ครูพลอยเหรอ
ภาพแรก คนเขากำลังทำอะไรอยู่คะเด็กๆ
ทิ้ง ตัดต้นไม้
ตัดต้นไม้
ครับ
ใช่แล้ว
ไม้
คนกำลังตัดต้นไม้ทำลายป่าเห็นไหมคะ เมื่อต้นไม้โตนะคะ มนุษย์เราก็ตัดต้นไม้เอาไป ใช้งานทำอย่างอื่นก็ตัดต้นไม้จนหมดเลย แล้วก็ไม่ได้ปลูกต้นไม้ทดแทนต้นที่ตัวเองตัดไป
ไม้ เอามาเป็นไม้
ใช่ไหมเอ่ย พอตัดต้นไม้ไปแล้วก็ทำให้ต้นไม้เป็นยังไงคะเด็กๆ มีไหมคะเนี่ย เหลือแต่อะไรเอ่ย
ต่อ ต่อต่อ
ไม้หมดหลงครับต้นไม้
เหลือแต่ตอไม้นั่นเอง ไม่มีต้นไม้สีเขียวให้เด็กๆได้มองแล้ว เห็นไหมคะ เมื่อไม่มีต้นไม้ ก็เกิดความแห้งแล้งนั่นเอง แล้วเมื่อเวลาฝนตกนะเด็กๆ ไม่มีรากต้นไม้คอยยึดเหนี่ยว
อืม
ดินไว้ดินก็พังทลายลงไปเลยเหมือนกับที่เราดูในข่าวใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ร้อง
ว่าเวลาฝนตกดินถล่มลงมาทับบ้านเรือนเนี่ยแหละค่ะ เป็นเหตุผลเพราะว่าเราไม่มีต้นไม้แล้ว และเมื่อฝนตกขึ้นมาเยอะๆนะคะเด็กๆ
ทำให้น้ำท่วม
เกิดอะไรเอ่ย
ค่ะ
น้ำท่วมใช่ไหมคะ รถเห็นไหมเด็กๆเห็นไหมเอ่ย รถแล้วก็บ้านจมอยู่ใต้น้ำเลยใช่ไหมคะ
คนก็จม
ใช่ คนก็จมด้วย นั่นก็คือสาเหตุของภาวะโลกร้อนนะเด็กๆ ฝนตกมาเยอะเกินใช่ไหมคะ ก็เกิดน้ำท่วม เนื่องจากน้ำเนี่ยระบายไม่ทันนั่นเอง เกิดเป็นพายุ
ระบายสีพื้นหนูระบายสี
แล้วก็เมื่อน้ำท่วมนะคะเด็กๆ พอท่วมไปนานๆ เกิดอะไรเนี่ย น้ำเป็นสีอะไรคะเด็กๆ น้ำที่ออกมาจากท่อ
ค่ะ สีดำ
เป็นสีดำๆเลยใช่ไหม นั่นก็คือน้ำเน่าเสียนั่นเอง โอ้โห ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ก็ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนั่นเอง โอเคเลย เป็นผลมาจากการที่มนุษย์เราเนี่ยเป็นหนึ่งสาเหตุที่ตัดต้นไม้จนไม่มีต้นไม้มาคอยดูแลโลกของเรา โลกเราก็ไม่มีอากาศที่บริสุทธิ์แบบนี้เลยเห็นไหมคะ โลกไม่มีความสุขเลยหน้าบึ้งเลย แล้ววันนี้คุณครูพลอยก็มีเกมมาให้เด็กๆได้ร่วมเล่นด้วยนะ ชื่อว่าเกมภาพไหนถูกต้อง เดี๋ยวคุณครูพลอยนะคะ จะมีรูปภาพขึ้นมา แล้วเด็กๆตอบคำถามนะ แต่ฟังให้ดีแล้วเด็กๆค่อยๆค่อยเปิดไมค์ตอบคุณครูพลอยนะคะ ตอบเสร็จเดี๋ยวคุณครูพลอยขอความร่วมมือเด็กๆปิดไมค์แล้วก็ฟังข้อต่อไปนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูข้อแรกกันเลย เอ๊ะ เมื่อเวลาเราปลูกต้นไม้ เราควรทำอย่างไรคะเด็กๆ ระหว่างรูปภาพแรก รดน้ำต้นไม้กับรูปภาพที่อยู่ในฝั่งสีเหลือง ตัดต้นไม้ทิ้งเลยค่ะ ถ้าเราปลูกต้นไม้เราควรทำอย่างไรนะ
มีแรง
สี
รดน้ำต้นไม้
สีเขียว
รดน้ำต้นไม้อยู่ในภาพสีอะไรนะ
สีเขียว
สีเขียว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ถูกหรือเปล่า เย้ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ เยี่ยมมากๆเลย เมื่อเราปลูกต้นไม้ เราก็ควรที่จะรดน้ำให้ความชุ่มชื้นกับต้นไม้ของเรานั่นเอง ต้นไม้ก็ต้องการน้ำนะคะเด็กๆ เพื่อช่วยในการเจริญเติบโต ไปดูภาพต่อไปกันเลย เอ๊ะ เด็กๆคิดว่าภาพใดเป็นประโยชน์ของต้นไม้คะ ระหว่างทำให้สัตว์เนี่ยไม่มีอาหารตายเลย หรือว่าเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านะ เป็นแหล่งน้ำ เป็นแหล่งอาหาร
สีส้ม
ภาพใดเป็นประโยชน์คะระหว่างสีส้มกับ
สีส้ม
เยอะแยะเลยครับ
สีน้ำเงิน
สีอะไรคะ
สีส้มที่มีสัตว์เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ คือประโยชน์ของต้นไม้นะ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน เอ๊ะจะใช่ไหมนะ เยี่ยมเลยค่ะเด็กๆ ถูกต้องนั่นเอง ประโยชน์ของต้นไม้ ก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย แล้วก็เป็นแหล่งอาหารให้กับสัตว์ป่านะคะ เหมือนกับนกนะคะที่สร้างบ้านสร้างรังอยู่บนต้นไม้นั่นเอง แล้วก็เราสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะคะ ก็นำผลไม้จากต้นไม้มารับประทาน ก็เป็นอาหารให้กับสัตว์ด้วย เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะ ข้อต่อไป ภาพใดน่าเป็นผลที่เกิดจากภาวะโลกร้อน
ฝนตก
อ่ะจิ้มเลย
ระหว่างภาพสีชมพูกับ
ฝนตก
เอ้ย
ภาพสีเขียว
สีเขียว
สีเขียวครับเขียว
สีชมพูหรือสีเขียว
สีเขียวค่ะคุณครูพลอย
ภาพสีเขียวเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆ ภาพสีเขียวเกิดอะไรขึ้นนะ
น้ำท่วม
น้ำท่วมใช่ไหมคะ ท่วมอะไรบ้างเนี่ยเด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
สีอะไร
เต็มค่ะ
ค่ะ
ท่วมบ้าน ท่วมรถเลยใช่ไหมคะ
อ้อมบ้าน เยอะๆเลย
เยี่ยมเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าอันนี้เป็นผลจากการเกิดภาวะโลกร้อนหรือเปล่า เย้ ถูกต้องค่ะ เยี่ยมมากๆเลย เด็กๆเก่งมาก เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะ แล้วภาพไหนนะที่เป็นผลจากการเกิดภาวะโลกร้อนอีกระหว่างภาพฝั่งสีม่วงกับภาพฝั่งสีเหลือง
สีชมพูค่ะ
อะไรนะ
สีชมพู
ดัง
ป้าเก๋
สีชมพู
ตัวบัวแห้งแล้ว
หมายถึงอะไรครับ อะไรแห้งแล้งนะ
ชมพู
มันแห้งแล้ว
มันแห้งแล้งแล้วมันก็ร้อนมากๆ
แห้งแล้ง
แล้ว
เลยใช่ไหมคะ เห็นไหมคะว่าเด็กผู้ชายเหงื่อออกเลยอ่อนเพลีย
ใช่
เพราะว่าอากาศร้อนมากๆเลยอ่าใช่ไหมนะ
อะไร
ใช่
เย้ เยี่ยมมากๆเลย เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย โอ้โห วันนี้เด็กๆเก่งมากๆเลย
Very good.
ทั้งตั้งใจเรียนกับคุณครูพลอย แล้วก็ตั้งใจเล่นเกมตอบคำถามได้ถูกต้องด้วยนะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้เด็กๆได้เรียนรู้วิธีการดูแลต้นไม้ไปแล้ว เราต้องทำยังไงบ้างคะเด็กๆ วิธีการดูแลต้นไม้ทำได้อย่างไรบ้างนะ
ต้องต้องรดน้ำต้นไม้ค่ะ
ต้องรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะ
ตาต้น
แล้วนอกจาก แล้วนอกจากรดน้ำต้นไม้ทำอะไรได้อีกคะเด็กๆ
ปลูกต้นไม้ทำไง พรวนดิน
ห้ามตัดต้นไม้ทิ้ง
วันดินค่ะวันดิน
ห้ามตัดต้นไม้
พรวน
วันวันดิน
แล้วก็มีอะไรอีกนะ พรวนดิน
วันดิน
ปวด
พรวนดินแล้วก็ใส่อะไรนะเติมอาหารให้กับต้นไม้เราทำอะไรนะ
ไปไปไป พ่อ
ใส่เลยนะ
ใจยายปุ๋ย
ใส่ ใส่ปุ๋ย
ใจบุย
เออ
เยี่ยมมากเลยเก่งมากเลยค่ะ มีทั้งพรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำต้นไม
วันดี
ยกมือ
้
มา
โอ้โหถ้าเด็กๆทำได้แบบที่บอกมานะต้นไม้ของเราก็จะเจริญเติบโตเป็นต้นใหญ่ๆแล้วก็มีผลมีใบ
มัน
มาให้เราได้มองด้วยนะคะเด็กๆแล้วถ้าและที่สำคัญที่เด็กๆบอกเลยเราก็ต้องไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่าเพราะการตัดต้นไม้ทำลายป่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอะไรคะเด็กๆภาวะอะไรนะ
ลูกร้อน
โลกร้อนโอ้โหเยี่ยมมากๆเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองเลยเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะก่อนที่เราจะจากกันเดี๋ยวเรามาทบทวนเพลงเพื่อนชื่อต้นไม้ถ้าเด็กๆร้องได้เปิดไมค์ร้องตามคุณครูพลอยเลยนะคะ พร้อมกันเลยนะหนึ่งสองสาม
สอง สาม
ฉันเป็นต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้ ไอ
กิ่งก้านใบ
ไอ
ดูสวยงามตา
ไอ
บ้านของฉันคือป่าสัตว์นานาอาศัยพักพิงหน้าที่ของฉัน นั้นคือ มีดอกผลที่เป็นอาหารให้เราทุกคนได้แบ่งปันกัน
อืม
ช่วยฟอกอากาศให้โลกเราฉันคือต้นไม้เป็นเพื่อนที่ดีของเธอ
ต้นไม้
เยี่ยมเลยเด็กๆอย่าลืมไปฝึกร้องเพลงเพื่อนชื่อต้นไม้นะคะฝึกร้องไว้เลยหลายๆเพลงเด็กๆก็จะเก่งๆๆแบบที่เด็กๆเป็นอยู่ทุกวันนี้เลยยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะในวันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ของคุณครูพลอยก็หมดเวลาจบลงแล้ววันนี้วันศุกร์เดี๋ยวเรามาร้องเพลงวันศุกร์เราสนุกครื้นเพลงไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆเด็กๆเปิดไมค์เลยนะหนึ่งสองสาม
อ่าวัน ที่
วันศุกร์เราสนุกครื้นเพลง
แม่
ร้องเพลงกันให้สุขใจ
น้องเว ดาน แล้ววัน
เสาร์อาทิตย์ถึง
ที่ ไป
ไทยเด็กๆอยู่ไหน
ดูนี่ เราพบกันใหม่วันนั้น
แล้วพบกันใหม่วันจั
วัน
นทร์
วันนั้น
วันนี้หมดเวลา
ฟ้า
บาย เธอ
เดิน
คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา
ตามเมอ มือวัน
พบกันด้วยรอยยิ้ม
วันวันน้อยยิ้มวันวัน
วันหน้า
ยิ้มกันหน่อยดี
ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ
โบ
โบกมือบาย
ฟ้า
บ๊ายบายค่ะเด็กๆ ขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจเรียนในวันนี้นะคะ แล้วอย่าลืมนำวิธีการดูแลต้นไม้ไปดูแลต้นไม้ของเด็กๆด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดี